โอเค งั้น สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผมอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทำน้ำหมักปลากัดกันนะครับ พอดีว่าผมเองก็เลี้ยงปลากัดนะครับ ผมก็เลยพอทำได้อยู่หน่อย วันนี้เอาไว้ฆ่าเชื้อปลานะครับ ผมเคยลองฆ่าเชื้อดู แล้วก็ได้ผลอยู่นะครับ แล้วก็สีเสียดครับ ช่วยรักษาปลา ช่วยให้เกล็ดสวย อะไรเงี้ยครับ ก็ใส่ไปนะครับ ใส่ลงน้ำไปก่อนครับ กว่าจะจมนะครับ ขยี้หน่อยก็ดี อย่างนี้ครับ ให้รออย่างนี้นะครับ สีน้ำมันจะเปลี่ยนนะครับ โอเค ต่อไปครับ อันนี้ก็คือน้ำผสมด่างทับทิมนะครับ ซื้อด่างทับทิมได้ที่เนี่ยครับ ตามร้านขายยาครับ จะเป็นกระปุกเล็กๆครับ 15 บาท 20 บาทนะครับ ก็ผสมน้ำนะครับ ไม่ต้องเข้มมากครับ อันนี้ผมใส่ไปหน่อยเดียวนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ ใส่ไปแบบ ถ้าเกิดเป็นช้อนนึงครับ ก็ เม็ด2เม็ดอะไรประมาณนะครับ อย่าพูดเป็นช้อนเลยครับ มาใส่ไปแล้วครับ นี่ครับ เขย่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอไอ้นี่ครับ รออีกหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวสีมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ แต่ประมาณนี้ก็ใช้กับปลากัดได้แล้วครับ ใส่ไปนิดเดียวแหละครับ ถ้าเกิดใส่ในเหลี่ยม แต่ถ้าเกิดใส่ตู้ก็ใส่ไปพอประมาณนะครับ ใส่เยอะเกินไป เพราะว่าอาจจะทำให้ปลาของคุณ นั้น เขาเรียกว่าไง แบบ เหมือนคุณกินยาเกินขนาดนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค งั้นเราไปลองใช้กันเลยครับ ไป บ้านผมรกหน่อยครับ พอดียังไม่ได้เก็บ อันนี้คือโซนที่เลี้ยงบ้านครับ ของเล่นน้องค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาคุณไปซื้อด่างทับทิมคุณก็ เอากระปุกเล็กๆแค่นี้มาก็ได้ครับ อันนี้ผมใช้มาหลายอาทิตย์แล้วครับ ดูครับว่าข้างในเหลือเยอะไหม ไม่เชิงว่าหลายอาทิตย์ต้องบอกว่าหลายเดือน นี่ยังเยอะอยู่นะครับ ค่าค่อนข้างเบลอร์นะครับ โอ๊ย งั้นอ่านก่อนนะครับ โอ้ผมลืมส่วนผสมอีกส่วนผสมนึงนะครับ ทุกท่านรู้จักเกลือทะเลนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมขอตัวหยิบแป๊บนึง อยู่ใต้นี้ครับ พอดีช่วงนี้ก็ ปรับปรุงบ้านอยู่ครับ บ้านเลยค่อนข้างแคบ ชึบ เป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับอย่าเกลือละเอียดมาครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะมีสารไอโอดีนซึ่งมันจะทำให้ปลานั้น แสบผิวหนังแสบเก็บแสบเกล็ดได้นะครับผมลองทำนะครับรอบหนึ่ง มา นี่ครับผมเลี้ยง บางตัวก็ขาย เพื่อนที่โรงเรียนนะครับ บางตัวผมก็จะเก็บไว้ขายเพื่อนที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนหลายคนก็จะสนใจครับ ดูครับ ยังไม่ใส่ครับ ประมาณนี้พอนะครับ มันจะทำให้ปลาคึกนะครับ นี่นะครับปลาเริ่มคึกนะครับ นี่ ดูตัวแดงไว้นะครับ นี่ นะครับ เห็นไหมครับปลาก็จะคึกอย่างนี้นะครับ เป็นสัญญาณว่า ยาได้ผลนะครับ โอเค งั้น ผมให้ดูเต่าผมก่อนจะไปกันนะครับ นี่ครับที่ผมใช้เลี้ยงเต่า เพราะว่าเป็นมุมค่อนข้างมืดนะครับไฟผมค่อนข้างจะหรี่ จะมีปลาซักเกอร์เยอะหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวผมหยิบเต่าให้ดูครับ มันจะอยู่มุมนี้ผมเพิ่งตั้งใหม่นะครับ จัดเรียงหินแล้วก็วางให้เป็นน้ำตกนะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างเชื่องเลยทีเดียวครับตอนซื้อมาเนี่ย เก็บคืนกันนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะมีปลากัดอยู่นะครับ เป็นข้างรถ แล้วก็จะเป็นปลาทองกับปลาคาร์ฟนะครับ ส่วนน้ำหมักผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยหาที่เก็บ นี่ครับก็จะเป็นปลาทองกับปลาคาร์ฟตัวใหญ่นี่คือปลาทองคูมีดนะครับ ซึ่งตอนซื้อมาก็ไม่ค่อยเชื่องครับแต่ ถ้าเกิดเคาะตู้แล้วก็ให้อาหารอย่างนี้บ่อยๆนะครับปลามันจะรู้ครับ นี่ ผมทำให้ดูแล้วครับ